จะมี iPhone รุ่นไหนไม่ได้ไปต่อในปีหน้าบ้าง มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ iPhone ที่คาดว่าจะไม่ได้ไปต่อก็คือ iPhone X เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ อาร์ และ เอส อี สอง ค่ะ ก็คือตระกูล
Wow.
X ทั้งหลายจะไม่ได้ไปต่อนั่นเองค่ะ
ไม่ได้ไปต่อในที่นี้คือ เขาจะไม่รองรับตัว iOS สิบแปด ที่คาดการณ์ว่าจะปล่อยมาช่วงปลายเดือนกันยายนค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังใช้งานอยู่ ต้องบอกว่าถึงแม้จะไม่ได้ไปต่อ แต่ iPhone รุ่นเหล่านี้สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ ต่อให้อัพไม่ได้ แต่ถ้าใช้งานแบบทนุถนอมไม่หนักมาก เรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันไปได้ยาวๆเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นที่ไม่ได้ไปต่อใน iOS สิบแปด ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปว่าอัปเดตไม่ได้ แต่ในแง่ของตลาดซื้อขายมือสอง ถือว่าเป็นรุ่นที่ราคาถูก และเหมาะสำหรับเป็นเครื่องสำรองมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ใช้มือถือ สอง เครื่องอยู่แล้ว ซึ่งแอบกระซิบมาค่ะว่า ufriend ของเรามีรุ่นนี้อยู่ และมีสภาพดีพร้อมใช้งาน แถมรุ่นนี้ไม่ต้องผ่อนค่ะ ซื้อสดได้เลย เริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
และถ้าอยากซื้อเครื่องที่ไม่ได้ไปต่อในรูปแบบซื้อสด แนะนำให้ทักแชทมาหาแอดมินก่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องมีจำนวนจำกัดค่ะ สนใจใช้บริการอะไรกับทาง ufriend อย่าลืมทักแชทมาหาเราก่อนนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย